ไป แมวเดินตามมาแล้วนะครับ เราเอาวัวไปผูกครับ มันจะ เดินออกมาด้วย ไป แมวตามมาแล้ว เอาไว้ โอ้โหตามมาเยอะเลยไปไปไป ตัวเล็กก็ตามมา อีกตัวเห็นแต่เสื้อนะครับ ไป โอ้สองตัว ไปไปไป ไปไป ไป ครบกันไหมเนี่ย สองตัวแล้ว มาละ สีฟ้าตัวหนึ่งนะครับ ฮะ เรียกแมวครับอาจารย์ <laughs> แมวร้ายขนาดเลย ถูกปะ มาตัวสุดท้าย เมื่อกี้ออกไปข้างนอกด้วยนะ ไม่รู้ครบหรือเปล่าขาดสีส้มตัวหนึ่ง อ๋อสีส้มตัวเล็ก ออกมาก็ได้งั้นครบกันหมดแล้ว มาแล้วมาแล้ว ครบหมดทุกตัวแล้วนะครับ <laughs> เมื่อกี้วิ่งออกไปด้วยครับ สมหวัง สมหวังล่ะ สมหวังเนี่ยหายตลอดนะครับ เดี๋ยวสักพักก็วิ่งไปอยู่หลังป่านะครับ กับแมวส้ม ไปละ สมหวัง ปล่อยออกจากกรง
เฮ้ย
เหมือนแก๊งโดเรมอนเลยครับ มาเล่น
โอ้โอ้ย
<laughs> โอ้โห
นี่ มันต้องพลาด
สมหวังอะ
นู่น
สมหวังไม่เล่นกับเพื่อนนะสมหวัง
ตะวันอยู่กอหญ้า
เดี๋ยวก็หนีสมหวังนะ
หาเวลาอยู่เดี๋ยวหาเวลาแอบซุ่มแบบ ไม่มีคนเห็นฉันแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะไป นกพี่ส้มหล่น ส้มหล่น
อ๋อ
ส้มหล่น
เออ แสดงว่ายังไต่ไม่เก่งนะแมวเลย
ส้มหล่นเป็นกัปตันเรือไหมเนี่ยฮะ
ส้มหล่นพร้อมยังขับเลย <laughs> ส้มหล่นเป็นกัปตันเฮ้ยแย่งขับ
โอ้โห มีตัวกวนด้วยเฮ้ย ใส่เสื้อก็ดีเหมือนกันหมอบตรงไหนก็หาเจอ <laughs> เห็นไหม นู่น ดูสองหมอบ หมอบตรงไหนก็หาเจอ
อันนี้แอบซุ่มนะครับ ซุ่มนะ
มันไม่รู้ซุ่มอะไร
หืม อ๋อตกอีกแล้ว กระโดดไม่เก่ง อันนี้ ส้มหล่นนะ <laughs> สมหวังไปเรียบร้อย โดด กระโดดแล้วโอ้ยเกือบไม่โดดไม่ถึง เขาทำอะไรกัน อีกตัวมาละ <laughs> เอ้ยมาออกัน เอ้ยนี่จะไปไหนกันเนี่ย <laughs> อีกตัวอีกตัว เอาไว้ก็มาด้วยละ วิ่งข้ามถนนไปแล้วตัวนึง มองไปอีกมองข้ามไปด้วยอีก อันนี้เป็นวิธีเรียกแมวเข้าบ้านที่ง่ายที่สุดนะครับ นี่เลยครับ ให้อาหารครับ <laughs> เมื่อกี้ ออกไปเล่นมั่วครับ ข้ามถนน เดี๋ยวคลิปนี้เราก็ลากันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ